สวัสดีครับเพื่อนๆรถไฟรางคู่เด่นชัย เชียงรายเชียงของนะครับ อยู่ช่วงอำเภองาวลำปาง นะครับก็พยายามเก็บ รายละเอียด นะครับการทำงานทุกอย่างนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามได้ชมกัน วันนี้ขึ้นดอยเหนื่อย พักก่อน หน้างานที่เรา มาเปิดกันไว้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมผมเป็นทีมสำรวจทีมแรกนะครับ พยายาม เก็บรายละเอียดตั้งแต่เริ่มเบิก นะครับเริ่มการทำงาน ตั้งแต่ไม่มีเสา แต่เป็นเขานะครับเป็นเขาเป็นดอย มาเคลียร์ลิงมาบุกเบิกกัน นะครับก็ทำคลิปไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าครั้งหนึ่งเรามา เปิดงานรถไฟรางคู่ที่ ลำปางนะครับอำเภองาวลำปางนะครับ ก็ลงเป็นคลิปไว้ นะครับให้เพื่อนๆที่ติดตามได้ชมกัน นะครับช่องผมมันช่องเล็กๆนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไร นะครับ ก็นึก อะไรได้ก็ ใส่กันตามหน้างานเลย นะครับไม่ได้ตัดต่อไม่มีช่างตัดต่อไม่มีเทคนิค ลงไว้เพื่อ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ลงไว้เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมได้ติดตาม ความคืบหน้านะครับ ความคืบหน้า เขตของ ลำปางเขตงาวนะครับ อาจจะมีวิวสวยๆบ้างก็นะครับประมาณนี้แหละ นะครับแต่เราเน้นการสร้างทางรถไฟนะครับ เราเป็นทีม สำรวจ นะครับเราก็เข้ามาใกล้ชิดกับการทำงานแล้วก็เก็บภาพ นะครับ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าการทำงานความคืบหน้า ไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อำเภองาวลำปาง ครับรถไฟรางคู่ ครับฝนเปิดหน้างานก็เปิดใหม่ นะครับ ก็ทยอย เข้า หน้างานนะครับ ทยอยเข้าหน้างานทยอยเข้าทำงานนะครับพายุไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ การก่อสร้างนะครับใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ลองคลิปให้เพื่อนๆชมกันขอบคุณนะครับที่ติดตาม นะครับช่องผมยังน้อยอยู่นะครับ200 กว่าท่านเอง นะครับฝากติดตามด้วยนะครับทาง YouTube ไปก่อน สวัสดีครับ